สวัสดีในวันอังคารที่ ห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด ค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะชวนทุกคนคุยเรื่อง จ้างนักบัญชี รายได้เพิ่ม ลดค่าใช้จ่าย ลดภาษีได้จริงหรือเปล่า นักบัญชีไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆที่เจ้าของธุรกิจนึกถึงค่ะ ถ้าอยากจะรวย เจ้าของธุรกิจมักมีแนวคิดว่า อยากหารายได้ให้มากๆ อยากทำยังไงก็ได้ เพื่อให้มียอดขายเยอะๆ อยากปิดการขายเก่งๆ ทำการตลาดเก่งๆ แต่ในส่วนของงานบัญชีเอง เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่มองว่าแค่เป็นการทำตามกฎหมายเท่านั้นเอง และแทบจะไม่ให้ความสำคัญมากนักค่ะ ทำให้นักบัญชีอาจเป็นตัวเลือกหลังๆที่เจ้าของธุรกิจจะคุยด้วย แต่บางทีเจ้าของธุรกิจอาจลืมไปว่า นักบัญชีช่วยให้เจ้าของธุรกิจรวยขึ้นได้นะ ถ้าเจ้าของรู้วิธีค่ะ เพราะการจ้างนักบัญชี เราจะมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายและลดภาษีได้ด้วยนะคะ ถ้าเราตั้งใจคุยกับเขาจริงๆค่ะ คำถามแรกเลยค่ะ แล้วถ้ากล่าวมานั้นเป็นจริง แล้วนักบัญชีจะช่วยเราเพิ่มรายได้ได้อย่างไรล่ะ ข้อมูลทางบัญชีค่ะ จะช่วยให้เราวิเคราะห์รายได้ได้ดียิ่งขึ้น แต่มีข้อแม้ว่าเจ้าของธุรกิจต้องรู้วิธีคุยกับนักบัญชีให้เป็นด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าเราเป็นร้านขายยาใช่ไหมคะ บอกนักบัญชีจดว่าขายของได้หนึ่งร้อยบาท พอสรุปรายเดือนเราจะรู้แค่ว่ามีรายได้หนึ่งร้อย นอกนั้นเราจะไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าบอกนักบัญชีว่า นอกจากจะจดจำนวนเงิน ให้จดชื่อลูกค้า จดที่อยู่ลูกค้า จดประเภทยาที่ขาย รวมไปถึงโปรโมชั่นที่ให้ แม้จะเป็นรายได้หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน เราจะมีข้อมูลเพื่อไปวิเคราะห์ไม่เหมือนกัน เพราะตอนนี้เราจะรู้ว่าขายใครเยอะที่สุด ลูกค้าอยู่ที่ไหนบ้าง และขายสินค้าชนิดใดได้เยอะบ้าง รวมถึงโปรโมชั่นแบบไหน ทำแล้วช่วยกระตุ้นยอดขายได้ดีบ้าง ข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์กับการขายในอนาคตนะคะ เพราะเราเริ่มจะมีรายงานการขายที่ได้รายละเอียดมากยิ่งขึ้น เอาไปวิเคราะห์ยอดขายได้หลายมุมค่ะ เช่น มุมมองลูกค้า มุมมอง location มุมมองสินค้า รวมไปถึงมุมมองการทำโปรโมชั่น เสมือนข้อมูลทางบัญชีเป็นกระจกสะท้อนผลการดำเนินธุรกิจหลายๆด้านให้เราเอาไปใช้ตัดสินใจในอนาคต คำถามต่อมาค่ะ แล้วนักบัญชีช่วยลดค่าใช้จ่ายได้จริงไหม ถ้าพูดถึงค่าใช้จ่ายในธุรกิจ คงไม่ได้มีแค่ค่าใช้จ่ายภาษีอย่างเดียวที่นักบัญชีช่วยลดได้ เพราะนอกจากภาษีแล้วธุรกิจยังมีทั้งค่าต้นทุนสินค้า ค่าใช้จ่ายการผลิต ค่าใช้จ่ายในการขาย ค่าใช้จ่ายออฟฟิศอื่นๆอีกมากมายที่จ่ายออกไปถูกไหมคะ ตัวอย่างที่พบบ่อยๆ ธุรกิจเปิดใหม่มักจะมีค่าโฆษณาเยอะมากเลย เพราะทำ product ออกมา เราก็อยากให้มันเป็นที่รู้จักไวๆใช่ไหมคะ จะได้ขายดีๆ เจ้าของธุรกิจเลยไปจ่ายค่าทำโฆษณาแพงๆ ห้าถึงหก ล้าน เพื่อ broadcast โฆษณาใน YouTube สรุปสุดท้ายกลายเป็นว่าจากที่เคยมีกำไรกลับพลิกเป็นขาดทุนในพริบตา เพราะค่าโฆษณาตัวเดียว แล้วคำถามถัดมานักบัญชีจะช่วยเราประหยัดค่าใช้จ่ายพวกนี้ได้อย่างไร โดยปกตินักบัญชีจะมีข้อมูลกำไรขาดทุนประจำเดือนอยู่แล้วค่ะ และประจำปีด้วยนะ ถ้าเจ้าของธุรกิจไปถามนักบัญชีก่อนว่า ปีนี้เรามีกำไรเท่าไหร่แล้ว แล้วเราสามารถทำการตลาดสูงสุดได้เท่าไหร่ เหตุการณ์ขาดทุนแบบที่ว่าไปก่อนหน้านี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้ารู้ว่าปีนี้กำไรสองล้าน นักบัญชีอาจบอกว่างบที่เขาคิดว่าทำการตลาดสูงสุดไม่ควรเกินหนึ่งล้าน ไม่งั้นบริษัทมีความเสี่ยงขาดทุน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเหลืองบจำนวนหนึ่งล้านใช่ไหมคะ เจ้าของธุรกิจก็ค่อยมาคิดต่อว่าจะทำการตลาดอย่างไรให้คุ้มค่าสุด ไม่ใช่จ่ายไป ห้าถึงหก ล้านก่อนแล้วพอขาดทุนค่อยไปคุยกับนักบัญชี แล้วในเรื่องของภาษีล่ะคะ นักบัญชีจะแนะนำการจ่ายภาษีอย่างคุ้มค่าได้ยังไง ในมุมของภาษี เจ้าของธุรกิจให้ความสำคัญมากๆเกี่ยวกับภาษีค่ะ จะดีมากเลยถ้าหากมีนักบัญชีเก่งที่ช่วยให้คำแนะนำวางแผนภาษี ไม่ใช่ว่าวางแผนให้หนีภาษีนะคะ และอธิบายให้เจ้าของธุรกิจเข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น ภาษีหลักๆที่นักบัญชีควรแนะนำเบื้องต้นได้ก็คือ หนึ่ง ภาษีมูลค่าเพิ่ม ยื่นไม่ครบหรือไม่ยื่นเลย โดนค่าปรับย้อนหลัง เสี่ยงเจ๊งนะคะ สอง ภาษีหักณที่จ่าย มันจะเกิดเป็นประจำค่ะ ถ้าไม่หักและนำส่ง จ่ายเบี้ยปรับกันบันเทิงเลยค่ะ สาม ภาษีเงินได้นิติบุคคล ไม่มีผู้เชี่ยวชาญคำนวณให้ค่ะ เสียสิทธิประโยชน์ เสี่ยงยื่นภาษีสูงไป ขอคืนยากด้วยนะคะ สาม ภาษีนี้ที่เน้นย้ำเพราะว่ามักจะเกิดขึ้นเป็นประจำเมื่อเราดำเนินธุรกิจค่ะ หากพลาดมาจริงๆ ค่าภาษีไม่น่ากลัวเท่าค่าปรับเลยนะคะ ค่าปรับนี่ทำให้ธุรกิจเจ๊งมาหลายเจ้าแล้วนะ บทสรุป จ้างนักบัญชี รายได้เพิ่มขึ้น ลดค่าใช้จ่าย ลดภาษีได้จริงไหม นักบัญชีไม่ได้มีไว้แค่ทำบัญชีตามกฎหมาย ถ้าเราคุยกับนักบัญชีแล้ววางแผนร่วมกัน เราจะรู้เลยค่ะว่านักบัญชีเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเจ้าของธุรกิจ เพราะนักบัญชีจะช่วยทำให้ธุรกิจ หนึ่ง คือไม่หลงทางค่ะ คือมีข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์สำหรับการตัดสินใจได้มากขึ้น สอง ประหยัดเงิน คือควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่ายธุรกิจได้ดีขึ้น สาม มีประสิทธิภาพคือด้วยเงินจำนวนเดียวกัน นักบัญชีแนะนำคุณได้ว่าทำอย่างไรจึงจะได้ผลลัพธ์ที่มากกว่า และสุดท้ายแล้วเราอาจจะพบว่าการทำให้ธุรกิจรวยขึ้น อาจมาจากการมองคนใกล้ตัวอย่างนักบัญชีในมุมมองที่เปลี่ยนไปค่ะ